สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง CB Official นะครับ มื้อนี้ครับ CB จะมาเจาะเกาะติดเรื่องราวดีๆ คอนเทนต์ดีๆนะครับ ทางช่อง CB Official ครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดขอบคุณยอด Subscribe 29,000 กว่าๆแล้ว จะแตะ 30,000 แล้วครับ ขอบคุณทุกยอด Subscribe เด้อมื้อนี้มาตามคลิปนี้ครับ เนี่ย คลิปอะไรเลยครับ คลิปนี้ครับกับน้องปันปัญจริยาเพชรบ้านแพง เป็นคลิปที่ส่งความหมายดีๆ ให้กับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ได้มาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่เห็นภาพ ในคลิปนะครับของน้องปันปันนะครับที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่น้องๆ แก๊งปลาลูกคอกนะครับ ความหมายดีๆของชื่อนั่นแหละก็คือปันปันหมายถึงความแบ่งปัน หมายถึงความเอื้อเฟื้อนะครับ น้องปันปันโอ้โหพอได้เห็นมุมน่ารัก มุมน่ารักของน้องคือหยัง น้องปันปันครับได้มอบชุดล่ำครับ ชุดลำเพลิน ให้กับน้องแก๊งปลาลูกคอก น้องเอิญน้องแบม น้องชูใจนะครับ ให้ขึ้นไปเตยบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้มอบชุดสวยๆที่น้องปันปันได้ใส่นะครับ ที่น้องได้ตัดมาหรือว่าน้องได้จากบ้านฮักน้องได้จาก FC ทุกคนทุกท่านที่มอบให้น้องปันปันให้มาใส่มาลองมาล่ำบนเวทีน้องมีชุดมากมายเหลือก็ได้เพื่อแผ่ให้น้องแก๊งปลาลูกคอกได้ไปสานฝันนะครับได้ไปต่อเติมฝัน ในการเป็นศิลปินหน้าใหม่ไต่ดาวบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานี่แหละครับ เป็นภาพที่น่ารักเป็นคลิปที่น่ารักทางช่อง YouTube นะครับของน้องปันปันจริยาลำเพลิน Official นั่นนะครับเซบีจับมาเป็นประเด็นจับมาขยายนะครับให้แฟนคลับ FC ได้เห็นได้ติดตามนะครับว่าความน่ารักมุมน่ารักนะครับของน้องปันปันนะครับที่มอบให้แก๊งปลาลูกคอกนะครับได้ต่อฝันได้เติมฝันได้สานฝันนี่แหละครับ โดยมีครูเอคอยดูแลเรื่องชุดเรื่อง costume เรื่องการแต่งหน้าให้กับน้องนะครับ เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่คอย support ให้น้องได้มีความสุขนะครับในการมาเป็นศิลปิน ในการที่มาเติมฝันที่อยากเป็นศิลปิน อยากเป็นสาวหมอลำอยากเป็นนักร้องนะครับของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อนาคตข้างหน้าไม่แน่นะ พ่อโจอาจจะออกอัลบั้มนะครับก็คือซิงเกิลนี่แหละให้แก๊งปลาลูกคอกนะครับต่อจากน้องอุ๋งอิงนะครับหรือน้องฟิล์มหรือน้อง ที่มาใหม่เนี่ยจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไรนะ ที่มาใหม่เนี่ย ไม่แน่อาจจะมีอัลบั้มของแก๊งปลาลูกคอกนะครับมาแจ้งเกิดบนเวทีสาวน้อยก็ได้นะครับฝากแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านติดตามเด้อนะครับบ่แม่นว่าไปติดตามแต่น้องอุ๋งอิงล่ะฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องแบมน้องเอิญน้องชูใจนะครับรวมถึงน้องแนนด้วยนะครับรวมถึงน้องฟิล์มด้วยนะครับทุกคนทุกท่านแหละที่มาใหม่เป็นศิลปินหน้าใหม่ไต่ดาวที่ยังไม่มีกระแสนะครับฝากด้วยเสี่ยบี้ก็ทำคลิปนี้เพื่อให้แฟนคลับ FC ได้เห็นมุมมองต่างๆได้เห็นภาพด้านเบื้องหลังต่างๆที่น้องปั้นๆนะครับสานต่อฝันให้กับน้องๆนะครับเราจะมาพูดคุยมุมน่ารักน่ารักของน้องปันปัน น้องปันปันนะครับจากจุดเริ่มต้นนะครับกับการเป็นนักร้องนะครับประกวดบนเวที ชิงไมค์ชิงทุนนะครับหรือว่า งานประกวดบนเวทีตามทีวีสาธารณะนั่นแหละอย่างไมค์ทองคำบ้างอย่างไมค์ ชิงร้อยได้ล้านบ้างนะครับตาม เวทีประกวด ทีวีสาธารณะนั่นแหละครับจากนั้นนะครับ ด้วยความอยากเป็นนักร้องอยากเป็นศิลปินนะครับก็ได้เข้ามาพูดคุยกับบอสโจและได้สังกัดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเริ่มจากการชิมลางก่อนนะครับจากนั้นก็ได้มาเซ็นสัญญานะครับเป็นนางเอกสาวน้อย เพชรบ้านแพงเรา หลังจากที่มาสังกัดวงสาวน้อยนะครับก็ได้ร้องซิงเกิลแรกของน้องก็คือเพลงจบแบบบ่เท่ที่ร้องแก้เพลงของบอสโจนั่นแหละครับ ก็มีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองแต่ตอนนี้ช่วยไปปั่นยอดนะครับวิวให้กับน้องด้วยกับผลงานเพลงนี้ที่ร้องแก้เพลงของบอสโจนะครับให้มันถึง200 ล้านเลยก็ว่าได้นะครับฝากด้วยฝากแฟนคลับ FC นะครับเข้าไปติดตามเข้าไปรับฟังนะครับแล้วก็กดชมแชร์เชียร์นะครับกับผลงานเพลงนี้ให้กับน้องด้วยนะครับและยังไม่พอนะครับเสี่ยบี้จะมาพูดมุมน่ารักน่ารักของน้องที่ว่าน้องเป็นสาวหมอลำที่บ้านๆกินอยู่แบบติดดินเดินทางแบบรถบัสประจำวง กินนั่งกินหน้าเวทีหลังเวทีแบบบ้านๆนะครับกินเข่าแบบในผ้าเข่าแบบบ้านๆเหมือนหมู่เฮาทุกคนไม่ได้เป็นศิลปินที่ถือตัวไม่ได้เป็นศิลปินที่นอนรีสอร์ท เหมือนแบบ ใครๆคิดนะครับน้องก็จะเป็นสไตล์บ้านๆนั่นแหละนอนบนรถบัสไปถึงหน้างานนะครับไปถึงหน้างานก็ผูกเปนอนบ้างนะครับหรือนอนใต้กกไม้บ้างหรือว่านอนในศาลาวัดบ้างนะครับหรือนอนใต้ล้อรถยนต์ ใต้ท้องรถบัสข้างรถบัสข้างรถหกล้อ นอนได้ทุกที่นะครับน้องเป็นคนสไตล์แบบติดดินเป็นคนบ้านนอกแบบบ้านๆนี่ลีนะเสี่ยบี้ได้เห็นมุมมองได้เห็นภาพของน้องแบบชื่นใจนะที่มีศิลปินแบบนี้เป็นต้นอย่างเป็นไอดอลให้กับแก๊งปลาลูกคอกหรือเป็นต้นแบบให้กับทุกคนทุกท่านที่จะมาเป็นสาวหมอลำว่า ความลำบากมันมี แต่อยู่ที่ว่าเราจะเผชิญแบบไหนใช้ชีวิตแบบไหนแต่ชื่นชมน้องนะ น้องปันปันนี่เป็นคนเก่ง น้องปันปันนี่เป็นคนที่มัธยัสถ์นะครับเป็นลูกกตัญญูของครอบครัวนะครับ เป็นลูกที่กตัญญูต่อครอบครัวเพราะอะไรน้องเก็บเงินเก่ง เก็บเงินแล้วก็ไปต่อเติมบ้านสร้างบ้านเก็บเงินแล้วก็ไปทำ เขาเรียกว่าอะไรชีวิตแบบพอเพียงนะครับเมื่อสัก ไม่กี่วันนี้น้องก็เพิ่งโพสต์เกี่ยวกับชีวิตแบบพอเพียงก็คือไปขุดเจาะน้ำบ่อบาดาลให้กับพ่อนะครับเพื่อทำการเกษตรแบบพอเพียงดูดิอนาคตเด็กขนาดนี้แต่เสี่ยบี้ถามว่า คิดได้ไหม ก็จบปริญญาตรีแหละ น้องดีกรีไม่ธรรมดานะครับจบปริญญาตรีเลยแหละจบปริญญาตรีมหาสารคามนะครับน้องก็มีความคิดนะครับมีความคิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่มีความคิดที่ คิดถึงครอบครัวเป็นหลักนะครับโดยการเก็บออมนี่แหละแล้วก็ไป สะสมนะครับสะสมกับวิถีชีวิตที่อยู่ทางบ้านนะครับคอยต่อเติมความฝันให้กับพ่อกับแม่นะครับแล้วอนาคตข้างหน้าน้องก็วางแผนตัวเองไว้นะครับ ว่าจะต้องทำอะไรในชีวิตนี่แหละชีวิตบ้านๆแบบชีวิตพอเพียง คิดจะทำการเกษตรแบบพอเพียง ชีวิตนี้หาอะไรไม่มีความสุขได้เท่านี้แล้วครับแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านร่วมคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ดูบ้านสายสีม่วงอยู่ไหนร่วมมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้หน่อยว่าน้องปันปันเป็นแบบที่เสี่ยบี้พูดไหมนะครับเป็นแบบที่เสี่ยบี้มาเล่าสู่กันฟังให้แฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านที่ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้ฟังเนี่ยจริงไหมนะครับมาร่วมคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ครับ น้องปันปันเองนะครับยังเป็นศิลปินสาวหมอลำนะครับที่ไม่ได้ร้องหรือไม่ได้ลำถนัดทางด้านลำเพลินหรอกหรือไม่ได้ถนัดคำว่ามาร้องสายหมอลำหรอก น้องมาในสายประกวดน้องจะออกแนวแบบว่าเพลง นักร้องลูกทุ่งนะ สายประกวดทั้งนั้นแต่น้องมีความสามารถอยู่อย่างหนึ่งคือน้องมีความ ฝึกฝนนะครับในศาสตร์และศิลป์นะครับในสังวาสของหมอลำนะครับน้องขยันนะครับในการฝึกร้องฝึกลำมากโดยเฉพาะส่วนใหญ่เนี่ยช่วงจะปิดวงหรือช่วงที่น้องลาหรืออะไรเงี้ยน้องจะเดินสายหาบรมครูนะครับน้องสิเดินสายหาบรมครูหาอาจารย์เพื่อขอฝึกร้องฝึกลำก่อนลำลำเพลินแน่ก่อนลำหมอลำแน่ประมาณนี้นะครับน้องจะเป็นเด็กประมาณนี้ และยังไม่พอน้องยังฝึกเต้นฝึกลำนะครับลายลำเพลินทุกวันนี้ มองขึ้นไป สง่างามมากเวลาน้องออกฉากออกอะไรฟ้อนลำเพลิน อู้ท่าสวยมากนะครับ ชื่นชมนะกับศิลปินนางเอกคนนี้นะครับ สาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้นี่แหละ ที่เป็นต้นแบบที่ดีให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆเลยแหละ ในแนวทางที่น้องเป็นนะครับกับศิลปินบ้านๆเสี่ยบี้ขอตั้งฉายาเลยนะว่าสาวหมอลำบ้านๆปันปันจริยานะครับ <laughs> หรือแฟนคลับคิดเห็นอย่างไรกับฉายานี้เสี่ยบี้ตั้งให้เลยนะสาวหมอลำแบบบ้านๆปันปันจริยา โอเคครับคลิปนี้ไม่ให้สั้นไม่ให้ยาวขอชื่นชมไว้แค่นี้ฝากติดตามด้วยนะแก๊งปลาลูกคอกนะครับแล้วก็ฝากติดตามน้องปันปันด้วยมุมน่ารักน่ารักของน้องมุมน่ารักที่อุปนิสัยน่ารักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนะครับสมญาปันปันจริยาจริงๆนะครับฝากไว้น้ำเด้อฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านที่ ติดตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงติดตามศิลปินทุกท่านในค่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกท่านหนึ่งสาวหมอลำแบบบ้านๆปันปันจริยานะครับอีกคนหนึ่งไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนทุกท่านนะครับอ่ะ ฝากด้วยนะครับบอสโจจะไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับอีกครั้งนะครับในวันที่ 12 13 14 15 พุ่นน่ะโอ้ยบัตรราคา 360 บาท หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ไลฟ์สดกันยาวๆวันที่ 13 ศิลปินรับเชิญก็มีใครเป็นไปไม่ได้บุคคลนี้เป็นศิลปินในตำนานนะครับคุณพิมพาพรสิรินะครับจะมาขึ้นบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงรวมถึงน้องนุชวิลาวันนะครับหรือ นุชนันวันวิลาเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เลยเด้อฝากแฟนคลับ FC อย่าหลงอย่าลืมอย่าพลาดเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นนุชนันนะครับวันวิลานะครับเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่จากนุชนิรวันนะครับเพิ่นสิมาก้อนเตยอีหยังเพิ่นสิมารับเชิญในก้อนลำอีหยังบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงร่วมปะทะ featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเราอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละฝากแฟนคลับ FC ติดตามเรื่องราวดีๆนะครับบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับไม่สั้นไม่ยาวนะครับสุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ขออำนวยอวยพรอวยชัยนะครับให้แฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณะสุขภละทุกคนทุกท่านแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ